พามาดูคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ เป็นคาเฟ่แนวตุรกีนะคะ
ตรงนี้นะคะเป็นโครงการเวโรตลิ่งชัน โครงการเวโรตลิ่งชันนี้อยู่บนถนนบรมราชชนนีนะคะ ประมาณบรมราชชนนีที่ 75-77 นะคะอยู่ติดถนนเลย และร้านกาแฟที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะก็เป็นร้านกาแฟสไตล์ตุรกีนะคะก็คือร้านศักติคาเฟ่นี่นะฮะด้านหน้าเราที่จะพาเดินไปดูนะคะตรงด้านหน้านะจะมองเห็นถนนบรมราชชนนีที่จอดรถกว้างนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน มาเวลาเช้านะคะร้านเปิดพอดี 11 โมงนะคะเวลาเปิดของร้านในวันเสาร์ เดี๋ยวจะพาเดินดูบริเวณทั่วไปของร้านนะคะ การจัดตกแต่งบรรยากาศร้านก็จะออกแนวไปทางตุรกีนะคะ นี่ตรง โซฟานะคะก็จะเป็นที่นั่ง2คนตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ สำหรับเครื่องดื่ม ส่วนตรงด้านหน้านี้นะคะเป็นชุดที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนถ่ายรูปได้นะคะนี่เป็นห้องแต่งตัวการถ่ายรูปนะคะการใส่ชุดเปลี่ยนถ่ายรูปนี่ก็คือเราต้องรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะแล้วเช็คอินนะคะก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะคะค่อยมาเปลี่ยนชุด ร้านก็ไม่ได้กว้างมากนะคะแต่ว่ามุมถ่ายรูปนี้สามารถถ่ายได้ทุกมุมนะคะ อุดหนุนแกงเขียวหวานหมูบวกโรตีชุดหนึ่งนะคะแล้วก็เพิ่มโรตีอีกจานหนึ่ง และก็น้ำชาไทยเย็นและน้ำเปล่านะคะรวมทั้งหมดราคา330 บาทนะฮะ เป็นเมนูที่จัดว่าเด็ดนะคะแป้งโรตีเขานุ่มนะคะแป้งนุ่มมากนะคะเราสั่ง2จานนะคะโรตี เราจะจบคลิปศักติคาเฟ่ตลิ่งชันนะที่มุมถ่ายรูปสุดฮิตของร้านเขานะฮะ
เรา กินอิ่มแล้วนะคะ เราก็เช็คอินนะ แล้วเราก็ มาใส่ชุดฟรีนะคะ เช็คบิลแล้วก็เช็คอินนะคะ
โอเคนะคะสำหรับคนชอบคาเฟ่แนวตุรกีนะคะก็ลองมานะคะศักติคาเฟ่ตลิ่งชันนะอยู่บนถนนบรมราชชนนีที่ 75-77 นะคะ ใกล้ๆกับหมู่บ้านนันทวันเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ